รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการเสน่ห์ไทย
โอ
เย้
นี่
ซีรีส์สุดพิเศษนะฮะจากใจท็อปนิวนะฮะที่เราทุ่มทุนสร้างนะฮะแล้วก็ผลิตรายการเพื่อให้รู้ว่าเราเอ่ยถึงเรื่องอะไรนะฮะการกระทำอะไรสินค้าอะไรประเด็นอะไรนะครับในรายการเสน่ห์ไทยนั่นแสดงว่าหาที่ไหนไม่ได้ในโลกนอกจากหาได้ที่ประเทศไทยอย่างเช่นตอนแรกที่เราเสนอไปไงเรื่องทุเรียนเห็นไหม
นี่ ครับ อืม ทุเรียน
ทุเรียนก็นึกถึงไทยเรื่อง
ใช่ นวดแผนไทย
นวดนะก็ต้องนึกถึงไทย
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้เราจะนำเสนอเรื่องของสตรีทฟู้ดนะฮะ
โอ้โห
โอ้ยอด
นี่สตรีทฟู้ดเสน่ห์ครัวไทยครองใจโลก ก็ต้องขอบคุณทางกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ที่สนับสนุนให้เราได้นำเสนอซอฟต์พาวเวอร์
เออ
ที่มีคุณค่าและย้ำนะฮะเราทำซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่หาได้ที่ประเทศไทยเท่านั้นไม่มีทางจะนึกถึงประเทศอื่นนะฮะตอนนี้เราจะทำเรื่องของสตรีทฟู้ดนะฮะถ้าแปลเป็นไทยก็อาหารริมทาง
ครับ
โอ้ใช่แต่ว่าเป็นอาหารริมทางที่มีชื่อเสียงดังระดับโลกนะของไทยเนี่ย
เพราะ ใช่ครับซึ่งมีหลายอย่างนะขอให้ใช้คำว่าอาหารริมทางนะอย่าใช้คำว่าอาหารข้างทางนะ
มีหลายอย่าง เออ
<laughs> เอาเป็นอาหารริมทางสตรีทฟู้ดและชอบใจมาก
เออ คือถ้าจะพูดถึงความอุดมสมบูรณ์เรื่องอาหารเนี่ยนะสตรีทฟู้ดเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งนะ
ใช่
ฮะ
ว่าเราแบบคือคุณหาอาหารรับประทานได้ทั้งวันน่ะ
ใช่
ดึกดื่นค่อนคืนก็หาได้
ตลอด 24 ชั่วโมง
ใช่
เขาบอกบ้านเราเนี่ยบ้านเราถึงมีตลาดโต้รุ่งไง
อ่า
เออ
ฝรั่งมาได้ยินมันตกใจนะ ให้สันติสุขพาไปเนี่ยพาท่านผู้ชมไปแนะนำ
ที่
สตรีทฟู้ด
สตรีทฟู้ดที่หนึ่งที่โดดเด่นมากในกรุงเทพมหานคร
ครับ
อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ ถนนบรรทัดทองเคยได้ยินไหม
โอ้โหเคยได้ยิน
เราบรรทัดทองเคยได้ยินนะเคยได้ยิน
บรรทัดทองเนี่ยเป็นถนนสายอาหารที่คลาคล่ำไปด้วยอาหารหลากรสนะอย่าเสียเวลาจากบางลำพูไปไม่ไกล
แป๊บเดียวนะ
ไปเลยไปทางนี้ไป
ไปทางนี้
ไปไหนฮะ
มาเลย
ไป
เห็นไหมไปนี่แล้ว
จูงไปเลยไปนี่เลย
ทางที่เขาเคย
นี่คือถนนบรรทัดทองนะฮะเป็นถนนสายของกินขึ้นชื่อระดับโลก มาแล้วต้องมาที่นี่นี่ ตั้งซุยเฮงโภชนา
สวัสดีค่ะ
มาที่นี่ต้องมาร้านนี้ร้านนี้อายุเก่าแก่แค่ไหนแล้ว
ประมาณ50 กว่าปีแล้วค่ะ
ครึ่งศตวรรษแล้วผมเห็นเนี่ย มิชลิน ได้มายังไงกี่ปีแล้ว
มิชลินก็ได้ตั้งแต่ปี 2018 19 20 21 22 6 ปีแล้วค่ะ รวมปีนี้
โอ้ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ก็ภูมิใจนะคะ ถือว่า มรดกพ่อแม่ทำให้เรามีชื่อเสียงได้ทุกวันนี้
แล้วเมนูเด็ดที่นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวจัดให้มาทดสอบหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวหนูจัดชุดใหญ่ให้เลยค่ะ
แค่ได้กลิ่นเดี๋ยวก็เร้าใจแล้ว แสดงไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีท่านผู้ชมฮะหอมไปหมดเลย อันนี้อะไรบ้างครับ
อันนี้นะคะ เมนูแรกมะหมี่เปาะเป็ด เป็นมะหมี่เส้นใหญ่ๆ
นะฮะบะหมี่เปาะเป็ด
เมนูที่สองค่ะไส้แก้ว
ไส้แก้ว แล้วไหนคือไส้
อันนี้คือไส้
เป็ด
มันเป็นไส้เป็ดแหละพี่ แต่เขาเรียกกันว่าไส้แก้ว เมนูต่อไปนะคะ ปากเป็ดพะโล้ค่ะ
ปากเป็ดพะโล้ฮะ
แล้วก็เนื้อเป็ดเป็นจาน อันนี้คือตัวเด็ดฟูโรนะคะ ก็คือขาปีกอบหม้อดินค่ะ
โอ้โหนี่ฮะตัวเด็ด ขาปีกอบหม้อดิน เมนูไหนที่ถูกสั่งเยอะสุด
เมนูตอนนี้เป็นหม้อดินค่ะ ตัวนี้ได้รางวัลมิชลิน
อ๋อตัวนี้เหรอฮะ
ใช่
ที่ได้มิชลินไกด์
ใช่ค่ะ
แน่ นิ่มมากฮะเส้นนิ่มมาก แล้วเป็ดเนี่ยอร่อย หอมขึ้นจมูกอ่ะถัดไปอะไรอีก
ลองไส้แก้วค่ะ
อันนี้เป็นอาหาร แล้วก็เป็นกับแกล้มได้ด้วยดูแล้วกัน
ประมาณนั้น
กรอบไม่น่าเรียกไส้แก้ว ปุ๊บ
ใช่มันจะกรุบ
แคนเซิลโปรแกรมที่เหลือทั้งหมด หยุดที่นี่ ต่อด้วยอะไรดีฮะ
ปากเป็ดค่ะ
ปากเป็ด กินกระดูกไปด้วยเลยนะมั้ย
ก็ไม่ค่อยมีคนกินนะ
นุ่มเหมือนฟันเราไม่ต้องทำงานหนัก จุดเด่นคือ มันมีความร้อน แล้วมันทำให้เนื้อที่นิ่มๆเนี่ยมันหลุดล่อนออกมาง่ายนี่ครับมีหน้าเราเป็นหม้อไฟก็ครอบไปด้วยเป็นหม้อ่
ใช
ตอนที่ได้รับมิชลินไกด์เนี่ยเข้ามาตรวจยังไงไหม
อันนี้เหมียวบอกเลยว่าเหมียวไม่ทราบ แล้วก็ทุกๆร้านก็จะไม่มีการทราบค่ะว่าเป็นมิชลินมาเขาจะแฝงตัวมาในแบบคราบลูกค้าแบบเนี้ย
อ๋อ
แต่เหมียวว่าดีนะคะเป็นการมาตรฐานเดียวกันเราบริการลูกค้าแบบคนอื่นแบบไหนเราก็บริการมิชลินแบบนั้น
ฮะ
เขามาในฐานะแบบนี้แหละค่ะนั่งกินดูไปว่าบรรยากาศร้านเป็นยังไงรสชาติอาหารยังไง
สะอาด สะอาดสะอ้านสุขอนามัย
นะคะใช่ ราคาโอเคไหมโดยรวมๆแล้วเขาก็จะสรุปมาให้เรา มารู้อีกทีตอนประกาศผลค่ะ
ครับได้มากี่ปีซ้อน
6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีซ้อน
ใช่
ไม่แปลกใจเลยมิชลินไกด์6 ปีซ้อน นี่ย่านบรรทัดทองมีหลากหลายอารมณ์นะฮะมีตั้งแต่ร้านที่มาเปิดใหม่ร้านแบบชาวบ้านที่อยู่มานานแล้ว แล้วก็ร้านประเภทเป็นสตรีทฟู้ดก็คือเป็นรถเข็นอยู่เดิม นะแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังก็ขยับขยายมีหน้าร้าน ร้านที่เราจะไปเนี่ยคือร้านป้านีกุ้งแช่น้ำปลา แต่พิเศษยังไงแตกต่างจากกุ้งแช่น้ำปลาทั่วไปยังไง คนถึงมารอเข้าแถวกันขนาดนี้ฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าโอ้โห โอ้โหนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือคนที่มารอนะฮะ ต่อแถวตรงนี้ ไม่ใช่ต่อแถวเพื่อรับกุ้งแช่น้ำปลา ต่อแถวเพื่อรับบัตรคิว สันติสุขครับ หอย3กุ้ง3ยำทานเลย2ที่เหลือกลับบ้าน
ทั้งหมด6ชุดนะคะ 690ค่ะ
ครับ 690 บาท
ค่ะ รอประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะ
รอครึ่งชั่วโมง รอได้ หลังจากนั้นก็สแกนฮะชุบ นี่ รอ นี่เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ฮะ
กุ้ง2 6 2 2 6 2 3 3
นี่ แล้วนี่กระเทียมเจียวนี่ ตอนนี้เรารอคิวพร้อมกับพี่น้องประชาชนคนไทยอีกจำนวนประมาณ3 ล้านกว่า นี่คือหอมเจียวฮะหอมเจียว แสดงถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงเมื่อสักครู่เนี่ยมัน คือน้ำลาย มันอดไม่ได้ฮะ คุณมิกครับ คุณมิกอยู่ทางนี้ครับ คุณมิกได้แล้ว ช่วยงานร้านนะ <laughs> เพื่อ ถึงคิวแล้ว เก็บอาการนิดหน่อย อันนี้กุ้งแล้วก็หอย อันนี้หอมเจียวหอมเจียว ตักหอมเจียว3ช้อนโต๊ะ ต่ออัน อันนี้ของผมเหรอฮะอ๋อ มาแล้ว มาแล้ว
อันนี้กุ้ง2
เราไปชิมกันครับ
ค่ะคิว29
หาพื้นที่หาพื้นที่มาแล้วนี่คือเมนูที่เรารอคอย หอยนางรม กุ้งแช่น้ำปลา ป้านีกุ้งแช่น้ำปลาบรรทัดทอง ส่วนโต๊ะที่เราจะนั่งกินนะเราสำรองเอาไว้ เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือ ยืนกินที่นี่แหละครับ นี่คือสตรีทฟู้ด ยืนกินข้างถนนแบบนี้แหละมา ไม่มีกลิ่นคาวฮะ เพราะทั้งน้ำจิ้มทั้งหอมเจียวช่วยมาก นะลองเลยนะฮะ มันซาบซ่าน ลงมาถึง ขน สุดยอด จะให้ต่อคิวอีก10 รอบก็ยอม นี่ของกินทั้งซ้ายขวาฮะตื่นตาตื่นใจไม่ไหวแล้วโอ้ดูร้านนี้นะคนเต็มร้านเลย นะดูฝั่งโน้นร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือ เย็นตาโฟข้าวต้มปลาหมูกระทะนะ ขนมของกินเล่น มีทุกรสชาติหลากหลาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านย่านบรรทัดทองนะฮะที่เลื่องชื่อร้านเจ๊วัน น้ำเต้าหู้แต่มีทีเด็ดยังไงคนถึงเยอะมากมหาศาลและเป็นร้านน้ำเต้าหู้ที่ร้านใหญ่มาก แล้วมีมายาวนานไปคุยกับเจ้าของร้านก่อนสวัสดีครับเจ๊วันครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
โอ้โหนี่นั่งประจำอยู่หน้าร้านทุกวันนะเปิดมากี่ปีแล้วครับ
35 ปี
35 ปี ไม่ธรรมดาที่พิเศษกว่าเต้าหู้ที่อื่นคืออะไรร้านนี้
หนึ่งน้ำเต้าหู้เราเนี่ย100%ไม่ผสมนมไม่ผสมอะไรจ้ะแล้วก็ทำให้มันเข้มข้นถั่วเหลือง100%ค่ะ
นี่คือจุดเด่นเลยนะ
ใช่
ตอนแรกนึกว่าจุดเด่นคือเจ๊วันร้องเพลงให้ฟังด้วย เพราะว่าเห็นมีไมโครโฟน
เจ๊หวานร้องเพลงไม่เป็น
เจ๊วันร้องเพลงงั้นเดี๋ยวผมขอไปชิม
ได้เลยค่ะเชิญเลย
เดี๋ยวเขาไปชิมข้างในร้านกันนะ
จ้ะที่โต๊ะเลยนะคะตามสบายจ้ะ
เพราะว่าจุดเด่นของร้านเนี้ยเขาทำอาหารสุขภาพให้สนุก เนี่ย เอาเต้าหู้ เอามาประกอบมีเครื่องมีอะไรต่อมีอะไรมาเลยดูสนุกแล้วก็น่ากินนะเดี๋ยวลองชิมนะคนมาเยอะมากร้านนี้ เฉาก๊วยทรงเครื่อง
โอ้โหน่าสนใจท่านผู้ชมมาเห็นไหมนี่เป็นสุดยอดจริงผมก็ไม่เคยไปนะ
ใช่ บรรทัดทองนะ
ถ้าสนุกไม่พาไปก็ไม่รู้นะ
ต้องไปลองแล้ว
บรรทัดทองเนี่ยเปลี่ยนความหมายไปแล้วนะอาจจะเรียกว่าเป็นช้อนทองตะเกียบทองในอนาคต ไม่ใช่บรรทัดทอง
นอกจากบรรทัดทอง
ชื่อดีนะ
ชื่อดีมาก
ครับ
น่าสนใจอย่าลืมหาเวลาแวะไปนะท่านผู้
ดีมาก
ครับ
ชมฮะแวะไป เอาแล้วทีนี้ถึงคิวของคุณธีระบ้างฮะ
เมื่อกี้คุณไปบรรทัดทอง
บรรทัดทอง
ครับ
ซึ่งเริ่มมีชื่อเสียงประมาณช่วง ปี2 ปีนี้
ใช่ครับ
นะแต่ที่ผมจะพาไปก็เป็นสตรีทฟู้ดอีกที่หนึ่งที่เก่าแก่มาก
ครับ โอเค
ก็คือตลาดพลู
โอ้โห
ฝั่งธน
ฝั่งธนมีกุยช่ายผมยาว
ถ้าพูดถึง
มีข้าวหมูแดงของสุนีข้าวหมูแดงโอ้นี่ติดริมทางรถไฟเลย
โอ้ เจสุนี
ครับ
คุณไปนั่งเนี่ยคุณต้องหันหน้าเข้ารางรถไฟเลย
โอ้โหแล้วบรรยากาศ
มันจะได้บรรยากาศโอ้โหกินคำหนึ่งแล้วรถไฟผ่านปอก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 
ใช่ หมูปลิว เสียดายที่เจสุนีท่านไม่อยู่เลยนะ
ใช่ใช่
ถ้าไปตลาดพลูแล้วต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่
ต้องมาที่นี่
แล้วยังมีอีกหลายร้านนะเดี๋ยวผมพาไปดู
เยอะมาก
ครับ
ไปพร้อมกันครับ ถ้าจะพูดถึงสตรีทฟู้ดของเมืองไทยมีอยู่หลายที่นะครับหนึ่งในนั้นก็คือตลาดพลูนี่ฮะและจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือสถานีรถไฟตลาดพลูแล้วอาชีพหลักที่สำคัญของที่นี่ก็คือ การ ปลูกพลูมีสวนพลูเยอะมากแล้วก็เป็นจุด สำคัญที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับใบพลูฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงเป็นที่มาของตลาดพลูนั่นเองนี่นะฮะแล้วถ้ามาถึงที่นี่แล้วเนี่ยเป็นสตรีทฟู้ดที่สำคัญและมีชื่อเสียงมีหลายร้านที่เป็นร้านอาหารอร่อยที่เราต้องแวะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เดี๋ยวเอาตรงนี้วาง
เอาละครับมาถึงตลาดพลูแล้วถ้าไม่ได้มาร้านนี้ถือว่าไม่ได้มาที่นี่ สุนีข้าวหมูแดง หาง่ายๆครับอยู่ติดกับทางรถไฟและนี่ฮะขายมานานกว่า60 ปีเริ่มขายตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับพี่นิดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ธีระครับสวัสดีครับ
60 กว่าปีเนี่ยขายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อก็ 2498 นะฮะ
2498
2498 แล้วก็
ถึงตอนนี้ก็ 68 ปี
68 ปีเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยครับ
เจ้าแรกเจ้าเดียว
ริมทางรถไฟ
ริมทางรถไฟ
ครับผม
ข้าวหมูแดงเนี่ย จะให้อร่อยเนี่ยมันอร่อยที่หมูหรือว่าอร่อยที่น้ำราด
มันทั้งต้องประกอบกันคือมีทั้งหมูแดงหมูกรอบแล้วก็มีกุนเชียงแล้วก็น้ำซอสราด ของที่ร้านเราเนี่ยน้ำซอสเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าเราจะเป็นสูตรที่ว่ามันมีทั้งหวานทั้งเค็มแล้วออกเผ็ดๆนิดๆอาจจะไม่ถึงกับเผ็ดมากแต่มีรสเผ็ดนิดๆคือมันครบรสเลยเพราะว่าของเราเนี่ยมันเป็นสูตรที่คุณพ่อเนี่ยคิดขึ้นมาเอง ครับผมตั้งแต่สมัยนั้นเลยครับผม
เอาละถ้างั้นเดี๋ยวต้องขอชิมสักหน่อยแล้ว
ได้ครับผมยินดีครับเชิญเลยครับผม
นั่งตรงนี้เลยนะ
เชิญเลยครับผมทำให้คุณธีระจานด้วยจ้า
อ๋อนี่โอ้โหชุดใหญ่เลยขอบคุณนะครับ และนี่เป็นเครื่องปรุงใช่ไหม
ครับผมอันนี้ก็เปิดแก้เลี่ยนจะมีมันน้ำส้ม แล้วก็เป็นผสมซีอิ๊วแล้ว
อันนี้ผสมซีอิ๊วใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือพริกน้ำส้มผสมซีอิ๊วเป็นแบบนี้ ได้ครับขอบคุณนะครับครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ พริกน้ำส้ม ซีอิ๊ว แล้วนี่คือผสมกันพริกน้ำส้มกับซีอิ๊วโอ้โห ขนาดซีอิ๊วยังน่ากินเลย ฟินมาก ฟินมาก อธิบายไปยังไง ก็อาจจะได้ ความอร่อยรสสัมผัสไม่เท่ากับที่ต้องมากินเองนะครับ มาถึงตลาดพลูต้องมาที่นี่ ร้านขนมหวานนะครับเห็นไหมฮะขนมหวานตลาดพลูขายที่นี่ที่เดียวไม่มีสาขา ที่ยืนรอเนี่ยยืนรอตามคิวนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อขนมกันแต่ขั้นตอนแรกก็คือต้องรับบัตรคิวก่อน นี่95 ขอโทษครับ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  ได้มาแล้วครับ ขนมหวานของตลาดพลูนี่ที่ซื้อมาก็มี ทองหยิบ ทองหยอด เม็ดขนุน ฝอยทอง ขนมสาลี่ แล้วที่เหลือก็จะเป็นที่ห่อใบตองก็จะเป็นพวกขนมชั้นขนมหม้อแกงน่าอร่อยทั้งนั้นครับ นั่นครับเพียงเจอไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวก็ลืมพี่หมดสิ้นนั่นหนุ่มผมยาวฝั่งนู้นครับครูใช่ผมยาวท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่า คนเนี่ยมาต่อคิวตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ยังไม่บ่ายโมง พอประมาณสักบ่ายโมงบ่ายโมงนิดๆเขาก็จะเข็นรถมาแล้วก็ขาย ต้องรีบมาถ่ายเพราะอะไรครับแป๊บเดียวหมดครับเดี๋ยวเราไปซื้อด้วยกันครับ นี่ครับข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ ผมให้ทีมงานช่วยยืนต่อคิวเอาไว้เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อไม่ได้แทรกคิวนะครับกุยช่ายผมยาว เป็นกุยช่ายที่มีชื่อเสียงที่สุดในตลาดพลูครับ กล่องละ5ลูกครับ แป๊บเดียวหมด เมื่อกี้พี่คนก่อนหน้านี้เขาแนะนำว่าไส้เผือกก็อร่อยนะครับเหลือ2อัน
ยังได้ชิมสองลูกครับ
ยังได้ชิม2ลูกพี่ขายทุกวันนะ
ผมขายอังคารพุธศุกร์เสาร์4 วันครับมาบ่ายโมงครึ่งนะครับ
พี่มาประมาณบ่ายโมงครึ่งแล้วหมดประมาณกี่โมงครับพี่
ใช่ครับ น่าจะประมาณ20 นาทีไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วโอ้โห มาแล้วครับ กุยช่ายผมยาวของตลาดพลูทั้งหมดนี้ซื้อมา9กล่องกล่องละ5ลูกลูกนึงเนี่ย12 บาทนะเขาเริ่มขายประมาณบ่ายโมงครึ่งแต่แนะนำว่ามาประมาณสักบ่ายโมงแล้วก็มายืนต่อคิว ประมาณสักไม่ถึงชั่วโมงเดี๋ยวก็หมดแล้วนะครับ นี่ ฝั่งนี้ก็มีอีกหลายร้านนี่ โป้งเหน่งโป้งเหน่งเนี่ยเป็นขนมที่หากินยากนะครับ แล้วก็มีขนมเบื้องยวน นี่ทำกันสดๆตรงนี้ มีปอเปี๊ยะสด70 กว่าปีแล้วนะครับ นี่นะฮะ อันนี้เป็นเหนียวมันเกลียว แล้วด้านนู้นก็เป็นผัดไทยแต่เดี๋ยวด้านบนเนี่ย จะมีร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งเป็นร้านขายขนมเบื้อง ร้านนี้ถือได้ว่า ถ้ามาตลาดพลูก็ต้องแวะร้านนี้เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
นี่ขนมเบื้องนะฮะมีกี่ไส้ครับ
มีหวานเค็มค่ะ
มีไส้หวานกับไส้เค็มแล้วก็มีแบบใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่กับธรรมดาค่ะ
ขนมเบื้องใส่ไข่ได้ด้วยเหรอ
ใส่ไข่บนแป้งค่ะ แล้วก็ธรรมดา
อ๋อคือไข่ผสมกับแป้ง
มีสองแบบ
แล้วก็แบบธรรมดาขายไงนะครับ
มี4 ชิ้น 60ค่ะ แล้วก็7 ชิ้น 100ค่ะ
นี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
115 ปีค่ะ
115 ปีโอ้โหแล้วอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปีไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ อ๋อเป็นรุ่นๆค่ะ
อ๋อมาเป็นรุ่นๆ
ใช่
115 ปี